เร็วเร็วเร็วพระอาทิตย์กำลังสวยเลย
พระอาทิตย์กำลังจะกำหนด
อื้อหือจะถ่ายกันไปถึงไหนเนี่ย
แล้วก็ส่งลายแบบลาย
เดี๋ยวใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเด้งแบบว่านี้
พังไปเลยอ่ะ เด้งแบบ
เดี๋ยวนะสร้างอัลบั้มจะเปิดอัลบั้มเป็นใช่ไหมวะเนี่ย
เปิดเปิดเป็น
เป็นเอ้ยมันได้ทีละสิบภาพไม่ใช่เหรอ อัลบั้มสั่งได้หลายร้อย
สงสารพวกที่มันไม่มาเรื่องเลย
ยี่สิบ
อ๋อ อัลบั้มไม่หลายร้อย
เออใส่
แยกเลย
แต่ถ้าเกิดว่าส่ง
อันเดียว
เดียวแบบน้าสูหน่อย
ส่ง ได้เลยอันเดียวเอาแบบนี้ใส่กระทะที่
แต่ลูกสจสสสจนี่
ถ้าเองไม่ยิ้มไม่เป็นหน้า
สรุปแล้วพี่เราต้องไปเข้าชุดกันพรุ่งนี้
วีระยะวีระ
อ่านะคะ
เนี่ยเนี่ย
สุดๆเลย
วันนี้ทันเหรอร้านปิดสองทุ่มนะ
สุดๆไปเลย
ไม่ต้องยืนตรงเคารพธงชาติก็ได้นะทำท่าซุปเปอร์แมนอะไรอย่างนี้ก็ได้
เออ
เหาะเนาะ
ก็รวย
อ่า
ลูกสสลูกสจอยู่
assassin assassin ก่อน
ในเมืองครับ
เด็กเนาะเอา assassin ก่อน
แต่มันยังเล่นไม่ได้
เออเกม
คือเกม
ไม่ไม่ เกม
เราก็ทำท่า
เออเราก็เหมือนกันนะนี่มันคืออะไรวะ
นี่คือถ่ายเรา
อย่านะเดี๋ยวน้องแม็กออกมา
ที่ถ่ายที่ถ่ายเราใช่ไหม
Assassin เป็นเกม
เอาวะถ่ายได้ไปทำไมยังไม่ถ่ายเลย
นี่นะ
กลัวโทรศัพท์รั่ว
เขากำนั่นเลย
กลัวทำไมซื้อใหม่
โอ้ย
ยังบอกเลยว่าใครเป็นน้องของแม็กซ์ชอบดีจริงเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
เจ็ดร้อยเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งก็เจ็ดร้อยเจ็ดแล้วกัน
เอาคนละ
คนละเจ็ด
ให้ใครเนี่ยพากันแบงค์พันหมดอะไรแล้วก็จะไปเอาจากไหนมาทอนกัน
นี่แหละ
ก็แบงค์พันจ่ายที่ร้านไปก่อนไง แล้วก็เดี๋ยวค่อยผ่อนตังค์กลับคืนมาเราค่อย
แต่ยังไม่ได้จ่ายป้าใช่ไหมล่ะ
อุ๊ยยังยังไม่
เออ
ก็
ได้จ่าย
ก็แบงค์พันจ่ายป้าก่อนเอาเจ็ดเท่าไหร่นะ
ว่าอยู่มันทับอะไรวะแข็งๆใช่ไหม นี่ทำอะไรเนี่ยเก็บเอกสารเหรอ
พี่ถ่ายอะไรพี่
เก็บตังค์เก็บตังค์
ใช่ แม็กมันกินหมดเลยคนเดียวเนี่ย
ตาย
เออเอาไปเอาแบงค์พันมาก่อน
เนี่ยทำไมไม่เก็บไปอ่ะ
เออก็แบงค์พัน
เอาพี่สาพี่สามาแบงค์พัน
คนนี้เลยนะครับ
เท่าไหร่นะ เจ็ดร้อย
ทั้งหมดนี้คนนี้เลยนะครับนี่คนนี้เลยนะครับ
เนี่ย คนนี้กินปูสี่สิบตัวในวันเดียว
ไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยเอามาทอนแบงค์พันนะ
แบงค์พัน
อ่าถ้าแบงค์พันเอามา
เนี่ยทำไมไม่ให้ผ่า
ลืมดิ
หืม
ก็เดี๋ยวเอาไปให้เขาได้
ไปเอาไป
เมื่อกี้ก็ถามอยู่นึกว่าจะกินอีกไง
โอ้โห
โอ้โหพอแล้วค่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ พี่ค่ะพี่ค่ะคุณพี่ค่ะ
จะอ้วกออก.